บอกให้
สวัสดีครับสวัสดี
ลูกมา
เอฟ ซี แฟนคลับ ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ กลับจากร้อยเอ็ดนะครับ โอ้ยบ่แม่นร้อยเอ็ด
ผู้สาวไม่หน่อยกลับเลย
พยักพยัก
กลับจากพยัคฆ์หลงอยู่เรื่อย พยัคฆภูมิพิสัยแต่มันเขตติดต่อบุรีรัมย์เนาะพอชิตาเนาะ
อะไร
พยัคฆ์ติดพุทไธสงเนาะ
แมน แมน มือสง
คือจังเป็นร้อยเอ็ดบัดคือจังเป็นสารคามบัดนี้เนาะที่แรกเป็นเกษตร
แต่ว่าอันไปเปิดเห็นที่พักเอ้า หมองนี่คือไปนอนเราคืออยู่บุรีรัมย์
แม่มันอยู่ติดกัน
แม่นอยู่ติ
เอาพอชิตะ
ผู้ใช้สง
บ่เห็นหน้าหลายมื้อ
ร้อยเอ็ด เกษตรวิสัย
โอ้มื้อนี้เนื้อ สดอีหลี
สวมปากหน้ามือ
ไอ้ถือไฟฉายแล้ว
บ่ได้เปิดเสียง
แบบบู
เนื้อลายครับตัวนี้สิลวก โอ้ สดแท้เลย ใหม่
คนเข้ามาสดๆ
นี่แล้วตัวนี้นี่แซ่บเลยนี่
อืม มันไปย่าง
อันเทน่า
ย่างก็แซ่บอันนี้ก็แซ่บ
ว่าท่านเปิดติลูก
ว่านี่สี่อย่าง
จุนี่เนี่ยเป็นยังเนี่ยเนี่ย
หลายมวนหัวกัน
อืม
หมูนี่ไหม
เดี๋ยวพี่ยายมันมัน
จะได้รสชาติมันนี่พอชิตะ
มันไม่ได้กินหลายมื้อนะ
หลายแน่นอกบาริสาน
ค่อยนะ มันสุดยอดมากแล้ว
โอ้ยเนื้อสดอีหลีเลยมื้อนี้
มันยังหอดตัวไหนมัน
สุดยอดเลย
มันหา
ตัวนี้แล้วแซ่บนี่ มันๆนี่ดิ
เดี๋ยวเราผู้มัก
อืม ทีมงานสิตึกแปร
อันนี้ก็เอาไปลวกให้เป็นปลาหมึกบกเลย
บักใหญ่เด้
เป็นยังก่อน
ปลาหมึกบก
<laughs> ปลาหมึกบกเลย
อืม กรุบกรุบ
พอชิตะยำเป็นตาแซ่บไหม
อืม
นี่ได้รสชาติพอชิตะหวานบ่
น้ำจิ้ม
เป็นเลย
เจียว ของแข็งเขา
นี่บอกที่เฮ็ดอัดขวดไข่
อ๋อตัวนี้บ่ทันได้ กำลังอยู่ทดลองอยู่ บ่ทันมีเวลาเฮ็ดอยู่
อืม
นี่ตัวนี้แซ่บเลยพอชิตะ
แกงน้อยๆทำกินก่อนก็ได้
ไม่ใช่แนว
แกงหน่อแกงเอาน้อยๆพอ
แกงอะไรนะ
แกงหน่อ
ใบยะนางโคน ใส่ข้าวเบื่อมาแล้วเด้อ
อ๋อไม่เอาใส่มามันก็นอนก้นไง เราก็ตำใส่หน่อยนึง
บ่ไทยผมนี้ผมบอกกันดูนะ
ไม่เจอกันนาน
คิดฮอดหมู่แล้วเหงาเลยอยู่บ้าน
ตอนนี้ เอ้าเพิ่นเปิดข้าวแล้วบ่สิแจ้งแล้วนะ
ตีสี่ครึ่ง
ที่หานะ
อย่างน้อยเราก็เว้ากันมาสิตามสูตร มันก็มาตีสี่ครึ่งนี่ดิ
เดี๋ยวจักหน่อยกับ
อิหยังคือมีแต่ซ่องเหี่ยซ่องเต็มเฮือนอยู่บ้านนี่โอ้บ้านก็มีอันหนึ่ง
นกกาเวา นกกาเวาไก่สิฮ้อง
ซองงานบุญงานอะไรเขามาแจก
ไป ตลาดมา
เออบ่อึดเด้อเนาะบ่อึด
ตลาดมาใหม่ๆครับ
ดีบ่ถืออีกงานหนึ่ง
หน่อไม้
ว่า
หน่อไม้นี่พอชิตามาบ่
พ่อนนท์ พ่อนนท์
ครับ
ค่อยได้อันนี้แล้วพ่อนนท์
เกือบ
ชื่ออะไร สุดแม่ฮักบ่ อ๋อเกิบ
อืม
เตรียม
เกิบหนัง
แกงหน่อไม้ครับ
เดี๋ยวไป
เกิบได้สีบ่
พอชิตะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งเนื้อลายลวกเด้อพอชิตะ
<laughs> ยังเขียวอยู่ละ
หนัง
อิหยัง
ของซื้อไผ่
อ่ะไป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 
ให้พ่อโจ ของซื้อไผ่พ่อโจ ของซื้อไผ่พ่อโจพระเอกก็เฮ็ดคลิปไปมื้ออื่น
อืม
มื้อแลงนี่ล่ะ
อืมเออบ่เลี้ยงดีไว้มื้ออื่น
คลิปนี้มีเฮ
เออ
เก็บลงเบิดหรือยัง
หมดแล้ว
ยัง
นอกจากเสื้อผ้าที่อันนั้น
เกิบอิหยังกองเอเล่น่ะเอาลงหรือยังข้างบ่ไอ้หมอนอิงน่ะ
ยัง
เหลืออยู่
เยอะ
ค่อยเก็บมื้ออื่นก็ได้มั้งมื้ออื่นค่อยเก็บก็ได้ดอก
เกิบอย่าขนขึ้นไปหลายหลายแหมมันหกรถโอ้จะขนพากันขนอิหยังขึ้นไป
เดี๋ยวพ่อถึงวันที่หนึ่งเลย
คือขนขึ้นไปก็บ่ใส่ได้ขนขึ้นไปซื่อๆ
พอชิตาสิกินเบิดบ่ล่ะนี่คือซื้อมาหลายแต่
มืดแบบ
เฮ็ดสมเนาะ
เฮ็ดส้มเดี๋ยวเฮ็ดส้มเดี๋ยวเฮ็ดส้ม
พระเอกเฮ็ดสม
มื้อนั้นเฮ็ดส้มไปห่อหนึ่ง
แขนดีเลยติ
ตัวใดบ่เบิดก็เหลือไว้เฮ็ดส้ม
ป๊าด
เนื้อสดอีหลีมื้อนี้
หาคู่ร้อยหาคู่ร้อย
แต่ก็ไม่ บอกเขาว่าซื้อหมาขาย
คู่น้อยร้อยหนึ่ง
เดี๋ยวจักหน่อยถ้าเบิ่งเนื้อลวกเนื้อลายเด้อพอชิตะ
ร้อย
แซ่บเด้เนื้อลาย
เสียบอีหลี
ดึงดึงดึงเลยเหรอ
ไอ้เจ้าของสูตรเฮ็ด
ลวก
ยอมรับเลย
อืม
เนื้อลวก บังไฟบ่
อืม
มันมันเหลือปล่อยเนาะน้องไล่ลวกมาแล้วเนาะ
ปล่อยแล้ว
โอ้พอชิตากิน
ขันต้มนี่เหนียวดิแต่ขันลวกนี่พลอย
โอ้โหเวลาเด้
กินเป็นตาแซ่บเนาะ
อ๋อค่อยอยากไหม
เพิ่นละจมตั้งแต่เพิ่นไล่สดอันยังมาเว้นพุ่นเด้
เดี๋ยวพี่เพื่อนน้อง
ไปหลายมื้อเด้บ่ได้
ปล่อยไปอยู่ภาคกลางแล้ว
ไหนจมเจ้าบ่
ว่า อิชิตะสมสมจันสมแก้วสมอันจะกิน
สมปาก
กินซอยจุ
เอาปืนเข้ากันพอดีวิซี่พอดี
แล้วเราจมอยากซอยจูเจ้าจมอยาก ขาลาย
ขันง่วงก็อยากกินขาไล่แบบผู้สาวก็บ่อยากขาไล่เลย
ใบสารอยากขาลายมันขาลายแหละ
แต่ง่วงเนี่ยน้ำหาแต่ขาไล่สิ
อยากอยากขาลายน่ะ ดีอยู่ขาข่อยบ่ลาย
นี่เด้เนื้อลาย นี่คือลักษณะของเนื้อลาย
ผู้สาวขาไล่บักตีว่าซั่น
เออ
ดีเนาะ
เวลาหั่นออกมาแล้วมันจะเป็นแบบนี้ เวลาลวกแล้วมันจะเด้ง
บัดบัดเนื้อบัดงัวขาไล่คิดหอดมันว่าซั่นบัดผู้สาวขาไล่ตีนั่นตีนี่
ขาไล่ว่าโอ้ยกูบ่กินเนาะขาไล่ทำไทยอยู่พุ่นน่ะ
<laughs>
มันเป็นจะกินซะหน่อยเขาสิว่า
บ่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 เว้าธรรมดาสำใดเฮ้ยคือนะ
แรงครับบ้าน ตูม ตำบลตูม อำเภอศรีรัตนะ
ไล่ ขาด
จังหวัดศรีสะเกษครับ
เป็นต้องออกมาให้จังที่ก่อน
มันจะได้แบบบ่บูดไอ้แล้วเขามันก็กอกันเพราะว่าความร้อนมันออก
ไอ้สิลวกบ่
ถ้ามันร้อนแห้งมันบ่กอกัน
ตอนนี้ก็
คันบ่ใส่มันจิเละๆมันบ่
ดอก
เกือบ
เนี่ยมันมันบ่กอกันน้ำแล้วบัด
สิแจ้งแล้วครับ
ไอมันบ่ออกอะมันสิบูดมันบ่
อืม มันก็
เดินทางจาก
เฮ็ดให้กระติบเขามันออกง่ายๆผู้เฒ่าว่า
พยัคฆ์ เกือบสองร้อยกิโลครับ
ใส่ข้าวสิ
นี่แหละสายข้าว
เนี่ยก็ ทราย
สายข้าวไม่เหมือนสายเอวนะ
การระบายความร้อนออกจากข้าวไม่ให้มันเหนียว
บางบ้านก็เรียกสวยข้าว
พ่อจิตาพัดบ่
ผัดหมู
ผัดหมูใส่เอียงก่อน
เต้าหู้เต้าเจี้ยว
อืมเอาจะได้ลองชิมเบิ่งอยู่เป็นยังไง
เออ หมูเต้าเจี้ยว
อืม
อ๋อนี่เนื้อหมูเนาะ
หมูใส่เต้าเจี้ยวใจแน่บ้านสูตรบุรีรัมย์
สุด
เก๊กเนาะ
สุดกวางตุ้ง
บุรีรัมย์เปิด
สุดกวางตุ้งหมูเต้าเจี้ยว
โดโดมากินไข่เค็ม
น่ะแซ่บ
โดเว้ย
กินไข่เค็มมันใส่มันชีวายดิลูกพี่
เฮ้ยโดโด โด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 
ของฝากจากกรุงเทพคือไข่เค็มดู
คุณโด
คุณโดไปใส่แล้วคุณโด
โดกินไข่เค็มเอา
บ่แม่นมันไปส่งวิว
อร่อยไหมเฮ้ยแม้แต่หมายังไม่กินเลย
หมาเมิน
ซื้อหมู ซื้อหมูกระทะมาบ่ได้โตโดว่าโอ้ยหมูกระทะอีกแล้วโด
มามันเค็มแห้งจนมันบ่กิน
โดเขาข่อยทำกันแหละ
โอ้เลี้ยงเรือ
เป็นหมูกระทะเบื่อดู
ใครกินน้ำตะไคร้ก็ว่านี่
ก็ต้มตะไคร้ใบสารหั่นตะไคร้ต้มถูก
มันต้องเอาหม้อที่บ่แม่นหม้อเปียกมันมีสิ
เอามันก็มีหม้อหม้อข้างในก็มี
อ่ะเสร็จเรียบร้อย เขาเอิ้นอิหยังก็พ่อจิตะ
ฮะหมูเต้าเจี้ยว
หมูเต้าเจี้ยว สูตรร้านข้าวต้มเหรอ
ซึ่ง
เมื่อผัดไปบ้านได้ตั้งชื่อดิ
ฮะ
ผัดไปย่างอยู่บ้านได้ตั้งชื่อดิ
โอ้สูตร
สูตรร้านข้าวต้มไหมเนี่ย เรียบร้อย อีกเมนูหนึ่งครับ
จับสูตรมาได้ว่าสิ
ยังเหลืออีกหลายเมนู
ลวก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 มา
มื้อนี้
เอาหม้อมาลวก
เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นเมนู
ลวกเนื้อบ่
ลวก
นี่ไงหม้อตรงนั้นก็ได้
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
แต่ว่าเอากระทะลวกมันจึงสุกง่าย
มื้อแลงพ้อกัน บ้านตูมครับ ตำบลตูม อำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ